อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรหาได้ง่ายนะคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่มีมีคุณธรรมจริงใจต่อเรามันจะมีสักกี่คนให้ลองคิดดูอาตมาว่าแทบจะไม่มีเลยที่จะกิงใจเวลาสุขสุขด้วยเวลาทุกข์ทุกด้วยจะไม่ทิ้งเราจะมีสักกี่คนคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดีแม้นแต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควรเวลาคนหนึ่งทุกข์ยากลำบ,บากมาก็ยัง ไม่ที่ได้ช่วยกันต่างคนต่างเอาต้นรอดเห็นแก่ตัวมันยากมากนะถ้าไม่ได้ฝึกผลถ้าไม่ได้อบรมจิตใจอย่างพวกเรามีกัลยาณมิตรด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรมพวกเราเป็นเป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ยไม่ใช่หาได้ง่ายๆย,ยากมากๆนะถ้าเราลองคิดดูดีๆคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรด,ด,ดีต้องมีคุณธรรมนต้องมีจิตใจที่ดีงามมีความเมตตา เกือบเพืเ่อเื่อแผ่ไม่เคยคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใครมันทําได้ยากเล้ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราจะทําความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันต่างคนต่างมีมีศีลมีธรรมด้วยกันมีสันธานด้วยกันมีศีลด้วยกันเชื่อในคําสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ด้วยกันอย่างมีความพาสุกลองจีพวกเรามีธรรม มือนธรรมากล่าวมีศรัทธามในพุทธธรรมว่าเสมอกันมีศีลเสมอกันมีชาคะเสมอกันมีสุตตะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันความสุขความสงบล่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ไม่ยากเลย